หลัง นะครับก็พยายามให้กำลังใจกันนะครับ อ่านะครับไปที่หมายเลขสิบเอ็ดทางด้านมิตรดิงแล้วก็ไปที่สี่สิบสี่ มิตรดิง เอ็กจิราพัฒน์บอลอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ด โอ้โหจังหวะนี้แทงทะลุมาครับ
เอาหลังตัวเดียวพอมาเปลี่ยนผม เปล่ามันตามเลยมันตามเลยทำไงได้อะทีหลังทำเลย
อ่าแล้วครับสามสิบสี่ของทางด้านเจ๊ปุ้มยกมาก็เข้าทางของมิตรดิงแต่บอลยังอยู่กลางอากาศจังหวะนี้หมายเลขแปดของทางด้านเจ๊ปุ้มแล้วก็มาที่สามสิบสองโอ้โหเลยจังหวะนี้ก็ โอ้โหครับแม่ จังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ฟาวแล้วก็สี่สิบสี่ตบเข้าในไปครับแม่ก็เพิ่งเปลี่ยนลงไปแล้วของทางด้านรวมนายจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งไปก่อนดีครับแม่ สำหรับหมายเลขสิบหก แม่ครับ เก้าสิบเก้าของทางด้านมิตติ้งดิงเอ็กจิราพัฒน์ แม่ตบกลับมาเลยครับหมายเลขสิบเอ็ด แล้วก็ไปที่สี่สิบสี่ หมายเลขเจ็ด วนเข้ามาแม่จังหวะนี้ย่ำบอลไปเองครับแล้วก็โดน สี่สิบห้าของทางด้านโอ้โหโอ้โหความแข็งแกร่งครับเนี่ยหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
ทิ้งได้ทิ้งได้ไปไปไป
รับประการหลังและบอลอยู่ที่หมายเลขเจ็ดทางด้านทีมงานมิตรดิงเอ็กจิราพัฒน์แล้วก็จ่ายติดอีกจังหวะนี้ก็มีหมายเลขแปดเข้ามา cover แล้วก็เข้ามาแซะแม่จังหวะนี้ครับก็วนกลับมา อ่าบอลอยู่ที่หมายเลขเจ็ดของทางด้านมิตรดิงเอ็กจิราพัฒน์ครับออกไปให้หมายเลขสิบเอ็ดประกันหลัง ใหญ่ยักษ์จังหวะนี้แทงทะลุมา เอาแล้วครับมีอาการบาดเจ็บด้วยของหมายเลขแปดครับ น่าจะกระตุกหรือเปล่าครับแม่ในจังหวะทิ้งน้ำหนักลงเมื่อกี้ เมื่อสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณให้ผู้ตัดสินเช็คอาการก่อนนะครับ
ปาล์ม ตีเพชรเยอะๆนะ
เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณบอกหยุดเวลาไปได้แม่ เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาแล้วก็แม่ทรง สดสดมีความเร็วจากหมายเลขสิบของทางด้านทีมงานของเจ๊ปุ้มเกษตรกนิกาเอ็กซ์รวมนายลงไปแล้วก็แม่แทน หมายเลขแปดนะครับน่าจะเป็นกัปตันทีมได้เลยนะครับเป็นพี่ใหญ่ของรวมนายเลยนะครับแม่ จังหวะนี้เก้าสิบเก้าใส่ซ้ายเข้าไปโอ้โห แม่จังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่าไม่โดนใครนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของทางด้านทีมงานของเจ๊ปุ้มเกษตรกนิกาเอ็กซ์รวมนาย จังหวะนี้ครับ